ด่วน หมอลำสาวชื่อดังแอน ปฐมบันเทิงศิลป์ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจเมื่อหมอลำสาวชื่อดังแอน ปฐมบันเทิงศิลป์ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว เป็นข่าวเศร้าวงการหมอลำ ล่าสุดนั้น เฟซบุ๊กของหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้โพสต์ข่าวร้าย หลังแอน นภาพร ปฐมบันเทิงศิลป์ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต เฟซบุ๊กของหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้โพสต์ข้อความ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องแอน น้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้ง รุ่นน้องวงการหมอลำอย่างอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงได้โพสต์อาลัยว่า ลา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่แอน ปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ สุดท้ายทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ